สวัสดีค่ะเพื่อนๆรู้ไหมคะว่า มีงานสัปดาห์หนังสืออยู่ค่ะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้มีงานมหกรรมหนังสือระดับชาติ ครั้งที่ 20 ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ
วันอาทิตย์นี้นะคะน้ำพิมจะไปงานหนังสือนี้ค่ะ ไปทำไมรู้ไหมคะเชมพูน
ไปทำอะไรคะ
เราจะไปเยี่ยมบูธขายหนังสือของเราค่ะที่ร้านขายหนังสือของเราค่ะ
อ๋อที่เขาวางหนังสือของเราขายนะคะ
นี่ค่ะ
เล่มนี้นี่เอง
เป็นหนังสือเขาบอกว่า
หนังสือชื่ออะไรคะ
ชวนเด็กจิ๋วมา chill out ค่ะ
ไปค่ะ ชวนเด็กจิ๋วไป chill out
ไปชิวเอา
ซึ่งหนังสือนี้นะคะเป็นของสำนักพิมพ์แพรวเพื่อนเด็กในเครืออมรินทร์พรินติ้งนะคะ
แพรวนี่คือเพื่อนชื่อเพื่อนหนูนะคะ
อ๋อ แพรวเพื่อนพิมพ์ใช่ไหมคะ <laughs> เขามีเพื่อนชื่อน้องแพรว ไม่ใช่ค่ะ อันนี้เป็นชื่อสำนักพิมพ์แพรวเพื่อนเด็กในเครืออมรินทร์ วันอาทิตย์นี้นะคะ น้องพิมพ์จะไปที่บูธอมรินทร์นะคะ วันที่ 1 พฤศจิกายน
อมรินทร์เหรอคะ
2558 เวลา 10:30 น.ค่ะ
10:30
10 โมงเช้านะ 10:30 น.ค่ะ ตอนเช้า
น้ำพิมพ์ตื่นหรือยังคะ
ตื่นแล้วค่ะ เราจะไปที่บูธนี้กัน บูธอมรินทร์อยู่ที่ไหนคะน้องพิมพ์ บูธที่เท่าไหร่คะ
ศูนย์สี่กิ
ศูนย์สิริกิติ์ แต่ว่าเป็นบูธที่หมายเลข Q26 นะคะ โซน C ชั้น 2 บูธอมรินทร์ Q26 โซน C ชั้น 2 ค่ะ
เพื่อนๆเคยดูคลิปที่น้องพิมรีวิวหนังสืออันนี้ไปแล้วใช่ไหมคะ น่าสนใจมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปที่ศูนย์สิริกิติ์นะคะ ก็จะมีหนังสือนี้ขายอยู่เหมือนกันนะคะซื้อที่งานแล้วมีส่วนลดไหมคะ
ค่ะ คุณแม่เห็นว่ามีนะคะ เขาจะมีโปรโมชั่นของแพรวเพื่อนเด็ก คุณแม่เห็นใน Facebook อ่ะ ถ้าซื้อครบกี่เล่มก็จะลด 20% อะไรอย่างนี้ด้วยอะค่ะ รู้สึกว่าปกติจะลด 15 มั้งคะ แล้วถ้าเกิดว่า ซื้อครบ ซื้อหมายถึงว่าซื้อหลายๆเล่มเขา คือแพรวเพื่อนเด็กก็จะมีนิทานมีอะไรเยอะแยะเลยอะ ถ้าซื้อหลายๆเล่มเขาก็จะลดเปอร์เซ็นต์รวมๆเพิ่มให้อีก อันนี้เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบโปรโมชั่นที่งานนะคะ
ค่ะ เพื่อนๆคะ ใคร ที่ไม่สะดวกไป ซิลิกินะคะ
ศูนย์สิริกิติ์
ซูซิกิซิลิกินะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ เราจะแจกหนังสือให้ท่านผู้ชมเลยค่ะ
เหรอคะ
แม่คะคุณแม่คะแจกกี่เล่มดีคะเป็นร้อยเล่มเลยดีไหมคะ
โอ้โห ไม่ไหวค่ะ เรามีไม่ถึงค่ะ แจก 5 เล่มค่ะ 5เล่ม 5 เล่ม
5 เล่มดีกว่า
เดี๋ยวจะแจกนะคะ
ท่านผู้ชมที่โชคดี จะได้5เล่มนะคะ เดี๋ยววันหลังน้องพิมพ์มาถ่ายคลิปจับฉลากให้ดูค่ะ
ก็คือว่าเดี๋ยวคุณแม่จะครั้งนี้คุณแม่จะเล่นใน Facebook บ้าง เพราะว่าเราเล่นเกมแจกของใน YouTube เยอะแล้ว คราวนี้เปลี่ยนไปเล่นที่ Facebook บ้าง
Facebook
Facebook Fanpage ของน้องพิมพ์ facebook.com/dekjewchillout ก็คือว่าจะมีโพสต์เกี่ยวกับเล่นเกมหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็ให้น้องๆไปทำอะไรคะ
คะ
ลงชื่อเหมือนเดิม
ลงชื่อค่ะ
สรุปว่าเดี๋ยวเล่นที่ Facebook นะคะ เดี๋ยวคุณแม่ใส่ลิงก์เอาไว้ที่ข้างล่างตรงใต้คลิปเนี่ย ก็จิ้มแล้วก็ไปลงชื่อกันที่ Facebook อันนั้นนะคะ Facebook ของน้องพริมเด็กจิ๋ว Chill Out แล้วก็ 5 ผู้โชคดีเดี๋ยวจับฉลากเล่น 2 สัปดาห์นะคะ
2 สัปดา
หมดเขตวันที่
ห์
15 ละกัน 15 พฤศจิกาฮะ
สิ้นเดือนตุลาคมนี้ สิ้นเดือนตุลาคมนี้
ไม่ใช่สิ้นเดือนมันอีก 2 วันแล้วลูก 2 สัปดาห์หมดเขตวันที่ 15 ตุลาคมนะคะ หมดเขตลงชื่อแล้วก็
อ๋อ
วันอาทิตย์นี้อย่าลืม น้องพิมจะไปที่ ศูนย์สิริกิติ์ค่ะก็คือเป็นงานหนังสืออันนี้นะคะที่บูธอมรินทร์น้องพิมจะอยู่ที่บูธอมรินทร์นะคะ
ศูนย์สิริกิติ์ขายหนังสือเด็กจิ๋ว
ตั้งแต่เวลาประมาณ 10:30 ถึง 11 โมง
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครไปเดินที่งานอยู่แล้วในวันอาทิตย์ก็ไปเจอกับน้องพริมได้ เจอกับน้องพริมตัวเป็นๆได้เลยนะคะ
ใช่
ที่บูธนั้น น้องพริมจะอยู่แค่แป๊บเดียวเพราะเดี๋ยวมีภารกิจต่ออีกใช่ไหมคะ
ถ้าเกิดใครอยากเจอน้องพิมนะคะก็รีบไปตั้งแต่ 10 โมงค่ะ
10:30 ค่ะ
10 โมงครึ่งนะคะเพราะนั้น
10 โมงเร็วไปค่ะค่ะ
10 โมง
10:30 ถึง 11 โมงนะคะ โอเคค่ะ แล้วเราถ้าใครไปก็เจอกัน โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
แล้วเจอกันค่ะ
ใครอยากเจอน้องพิมนะคะไป 10 โมงครึ่งพร้อมน้องพิมนะคะจะได้ไปเจอกับน้องพิมมาบ๊ายบายและสวัสดีค่ะ